ของพี่ อ่า นี่ละพี่ อ่า นี่ละ ก็ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆที่เข้ามา รับชมกันนะครับ สวัสดีครับผมพามารับชมนะครับ ในเครือของทีมงานช้างป่านะครับนี่อ้าวทิพงศ์สวัสดีครับ นี่นะครับกับน้องคำแพงนะครับ วันนี้ วันนี้โอกาสดีนะครับ ได้มาเจอน้องคำแพงนะครับ ออกเดินน่าจะอาบน้ำเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วนู่นก็พระเอกของเรานะครับ อีกหนึ่งเชือก นะครับอ่าจำกันได้ไหมนะครับ นี่เลยนะครับ พ่อหนุ่มน้อยธันวาของเรานั่นเองนะครับผม พ่อหนุ่มน้อยธันวานะครับ นี่แหละครับ ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ในเครือของทีมงานช้างป่านะครับ น้องก็มีช่องนะครับนี่ไม่ว่าไม่มีนะครับ หลายท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับ ก็จะเป็นอ่า ช่องนะครับ ทีมงานช้างป่านะครับ พิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับ ทีมงานช้างป่านะครับ ก็จะ เห็นเรื่องราวของ อ่าน้องคำแพงนะครับ แล้วก็นู่นเลยนะครับ อีกหนึ่งเชือกกำลังออกมานะครับ ก็จะเป็นทีมงานเดียวกันนะครับ ทีมงานช้างป่านะครับ นี่ก็ไป รับงานแห่มา เมื่อวันก่อนนะครับนี่นะครับ กับ พ่อใหญ่พายแก้วของเรานะครับ ก็ผูกไว้ฝั่งนี้นะครับ ตอนนี้ก็เดินออกมานะครับ สง่าผ่าเผยเหลือเกินนะครับงาสวยกันเลยทีเดียวนะครับ ผมนี่ ก็ได้จัดเต็มนะครับสำหรับอาอาหารนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ไปยังเจ้าภาพด้วยนะครับ ที่ จัดอาหารนะครับ ให้เต็มเลยนะครับผม นี่เลยนะครับ ก็ค่ำๆนะครับ ก็จะพาเข้า โรงช้างนะครับ เข้ากกหลักนั่นเองนะครับ นี่เลยนะครับพ่อใหญ่พายแก้ว งาใหญ่งาสวยนะครับ แต่ตา อ่าเสียหนึ่งข้างนะครับ ด้านฝั่งนู้นนะครับ บอดสนิทไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่แหละครับ บรรยากาศยามเย็นๆนะครับ ในเครือทีมงานช้างป่านะครับผม รอรอนะครับ อ๋อ ทำไมไม่เอา อ่ามาด้วยครับทำไมไม่เอาก้านกล้วยมาด้วยล่ะครับ อ่ะดูทำไมไม่เอามาด้วยครับเห็ดไปแล้วตาต่อย <laughs> เอาลูดเอาขับขับไปเลยหายเกินร้อยเมตร ขับไปมือ <laughs> เออ โอ้ยอย่าให้ถอกคอยขันคอยขาดไปเยี่ยมคอยขาดไปเยี่ยม พูดแล้วเพื่อน คอยขาดไปเยี่ยม <laughs> เออคอยขาดไปเยี่ยมเฮ้ย นี่เลยนะครับพามารับชมนะครับ ยาม โอ้หนุ่มการกล้วยอยู่ตรงนี้เองนะครับนี่หนุ่มการกล้วยนะครับทีมงานช้างป่าก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่ ยามเย็นๆนะครับเสาคำแพงนะครับ อ่าเป็นช้างพังนะครับแต่ผมจะให้เป็น ช้าง ทอมนะครับ หุ่นนะครับดูหุ่นนะครับ <laughs> สาวหล่อนะครับนี่ ไม่ใช่ช้างพังนะครับเป็น <laughs> โอ้ นี่ครับสาวหล่อนะครับนี่ หุ่นหุ่นไม่เหมือนอ่าช้างพังนะครับ หุ่นเหมือนกับช้าง ซีดอเลยนะครับ สำหรับ น้องคำแพงนะครับอาบน้ำนะครับผิวก็จะ เนียนสวยเลยนะครับ นู่น มองไปก็มีแต่ช้างนะครับ นู่นก็ นู่นก็อ่าพายน้ำเพชรนะครับนู่นพายน้ำเพชรนะครับนู่น นี่เลยนะครับพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มน้อย ยืนกินนะครับหุ่นรู้สึกว่าจะหนาแน่นเลยนะครับทุกวันนี้นะครับ นี่มีมีมีอ่าพ่อควานนะครับนั่งอยู่ตรงนี้ถ้าเป็นผมก็จะเข้าใกล้ไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่าจะท้าตีท้าต่อยผมประจำนะครับ สำหรับพ่อหนุ่มน้อยของเรานะครับหนุ่มน้อยธันวา ในเครือทีมงานช้างป่านะครับอีกหนึ่งเชือกนะครับนี่ ยังไงก็ฝากติดตามกันได้ด้วยนะครับ อ่าบางทีผมอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ได้รับชมเสมอไปนะครับก็ ในช่องทีมงานช้างป่าเลยนะครับผม สามารถรับชมกันได้นะครับไปดูบรรยากาศยามเย็นๆนู่นนะครับเข้าป่ากันหมดแล้วนะครับนู่น อ่านะครับสาวหล่อก็เดินไปหาพ่อหนุ่ม งาสวยเลยนะครับนู่น พ่อหนุ่มน้ำเพชรนะครับนู่นหากินกันในป่าแล้วนะครับตอนนี้ ส่วนด้านนี้พ่อใหญ่ก็ กินน้ำอาบน้ำกันนะครับเนี่ยพ่อใหญ่พายแก้วนะครับได้เวลานะครับอาบน้ำนี่เลยนะครับกับบรรยากาศยามเย็นๆนะครับผม เก็บภาพบรรยากาศนะครับมาฝากทุกๆคนทุกท่านนะครับ มีอะไรสงสัยนะครับมีอะไรข้อแนะนำชี้แนะบอกกล่าวกันเข้ามาได้ นะครับผม พามารับชมนะครับวิถีชีวิตนะครับ ชาวช้างนะครับยามเย็นๆนะครับส่วนมากก็จะพาเดินนะครับเพื่อคุ้นชินนะครับ พาเดินพาออกกำลังกายกันนะครับเพื่อระบบท้องระบบไส้นะครับให้เขาแบบ ไม่ท้องอืดนะครับท้องเฟ้อนะครับ แบบนี้เวลาเดินก็จะช่วยในเรื่อง อ่าการท้องอืดได้เป็นอย่างดีครับผม นู่นเลยนะครับอยู่ในป่ากันหมดแล้วนะครับแต่ละเชือก หนึ่งสอง สาม สี่นะครับอยู่ตรงนี้ก็สี่เชือกด้วยกัน พ่อใหญ่รู้สึกว่าจะกินน้ำนานนะครับนี่ รู้สึกว่าจะใช้เวลานะครับ กินน้ำนานเหลือเกินนะครับ ท่านใดที่สนใจงานแห่นะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับผม ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ทาง ช่องทางผมก็ดีนะครับเดี๋ยวผมจะเป็น สื่อกลางให้นะครับผม ทีมงานนี้ก็ รับงานแห่นะครับตอนนี้ก็เปิดประเทศแล้วนะครับ ท่านใดสนใจ บอกกล่าวกันเข้ามาได้นะครับ ทั่วราชอาณาจักรนะครับผมเพราะว่าควานช้างก็โดนกันไปคนละเข็มสองเข็มแล้วนะครับบางคนก็มี สุดมีเป็นไข้นะครับเข็มสอง <laughs> ก็มีกันเยอะเหมือนกันนะครับที่โดนนะครับผม ยืนกินอย่างสบายใจเลยนะครับพ่อหนุ่มน้อย หนุ่มน้อยธันวา ปล่อยให้เป็นอิสระนะครับยามเย็นๆออกเดินนะครับ มาแล้วครับนี่ผู้สาวผู้บ่าวมาแล้วครับผู้สาวผู้บ่าวน้ำเพชร กับคำแพง นี่ก็อีกหนึ่งเชือกนะครับที่ผมถ่าย เนิ่นนานแล้วนะครับ กับควานคนใหม่นะครับกับควานคนใหม่เอาควานคนใหม่ อ่านี่ครับน้องน้ำเพชรนะครับเนี่ย อ่ารู้จักสวัสดีไหมนี่ กินหญ้าอยู่เอาช้างไม่รู้สวัสดีคนสวัสดีแทนได้นะครับ <laughs> นะครับ ได้เวลานะครับกิน กลับบ้านนะครับอาบน้ำน่าจะไปอาบน้ำนะครับนะ น้องกำแพงก็ได้เวลากลับรังแล้ว อ่านะครับสามารถรับชมได้ นี่ นี่ ผู้ชมอยู่ฝั่งพี่ผู้ชมฝั่งพี่ <laughs> อ่าผู้ชมอยู่ฝั่งพี่ อ่านี่ละเออไป นะครับได้เวลานะครับยามเย็นนะครับ พาออกเดินนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับผมก็กลับรังนะครับเพื่อให้อาหารเขา นะครับผม ยังไงเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะครับอีกหนึ่งช่องทางทีมงานช้างป่านะครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะครับช่องทางเล็กๆครับผม วันนี้นะครับก็พามารับชมนี่แหละครับบรรยากาศยามเย็นๆนะครับ ยังไงก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านมากๆที่เข้ามา รับชมกันนะครับ คลิปหน้านะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับว่าจะพาไป ชมเชือกไหนนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม